อันความสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้าง กรรมต่างๆให้ผลตามสนอง เราทำดีมีสุขสมใจปอง ทำชั่วต้องได้ทุกข์แท้แน่นอนเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางรายการ เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม ขอหยิบยก พระอรหันต์ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ศิษย์เอกหลวงปู่เสาร์ กันตสีโล พระครูวิเวกพุทธกิจ หรือหลวงปู่เสาร์ กันตสีโล หรือเรียกกันว่าหลวงปู่ใหญ่ ที่เหล่าศิษย์พากันยกย่องเทิดทูน หรือที่หลวงตามหาบัวเคยยกให้เป็นปรมาจารย์ใหญ่สายพระกรรมฐาน ด้วยเหตุผลที่ท่านคือพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเป็นบุคคลหนึ่งที่หลวงปู่มั่นให้ความเคารพนับถืออย่างสูงสุด หลวงปู่เสาร์ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเรียบรูปที่หนึ่ง มีฉายากันตสีโล เกิดวันที่สอง พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง ที่บ้านขาโคม ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ท่านอุปสมบทที่วัดใต้ จังหวัดอุบลราชธานี ภายหลังได้เปลี่ยนแปลงเป็นพระธรรมยุทธ์ที่วัดศรีทอง ท่านเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยน้อมไปทางสมาธิวิปัสสนา เป็นผู้ใฝ่ในธุดงควัตร หนักในทางสมาธิของความสงบวิเวก มักจะเปลี่ยนสถานที่ปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆ ไม่ยึดติดกับสถานที่ใดที่หนึ่ง ในเรื่องโอวาทของหลวงปู่เสาร์มีอยู่น้อยมาก แต่เนื้อหาคำสอนดังกล่าวมีความชัดเจน สมบูรณ์ในตนเอง ซึ่งคำสอนหลักๆของหลวงปู่ใหญ่สามารถแยกเป็นสี่ข้อสำคัญได้ดังนี้ หนึ่ง ให้มนุษย์เราทุกคนรู้จักระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คือเจริญพุทธานุสติ สอง ให้มนุษย์เราทุกคน เมื่อเกิดมาแล้วเข้าใจตน นับถือพระพุทธศาสนาแล้ว จงเจริญเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นอนุสติ สาม ให้มนุษย์เราทุกคนจงรู้ว่าเมื่อเกิดมาแล้วจงรู้กฎของอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ซึ่งหนีสิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้ คือการเกิด แก่ เจ็บ ตาย จึงให้รู้ถึงความไม่เที่ยง มีความทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนของเราเขา ฉะนั้นจงเจริญ อนุภานุสติ สี่ ให้มนุษย์เราทุกคนจงพิจารณากองทุกข์ นับตั้งแต่เกิดจนมาถึงวาระสุดท้าย คือความตาย เพราะเราทุกคนหนีความตายไปไม่ได้ จงให้เจริญมรณานุสติ ประวัติหลวงปู่เสากันตสีโล ได้รับการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้น้อยมาก แต่ถึงกระนั้นยังมีคำบอกเล่าจากครูบาอาจารย์มากมาย ที่ได้กล่าวถึงปฏิบัติของหลวงปู่เสาไว้มากมาย เช่นหลวงตามหาบัว วัดป่าบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ได้กล่าวไว้ดังนี้ ท่านพระอาจารย์เสา กันตสีละเถระ พระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐาน มีศิษยานุศิษย์มากมาย แต่ด้วยปกตินิสัยของท่านเป็นคนไม่ชอบพูด พูดน้อยที่สุด ทั้งวันไม่พูดอะไรกับใครเกินสองสามประโยค เวลานั่งก็ทนทาน นั่งอยู่ได้เป็นเวลาหลายชั่วโมง หมายถึงนั่งสมาธิ เดินจงกรม ก็ทำนองเดียวกัน หลวงปู่เสากันตสีโล เป็นผู้วางรากฐานสร้างแบบแผนวิถี แห่งพระป่าสายกรรมฐาน ที่สำคัญเป็นผู้ชักชวนสอนศิษย์คนสำคัญ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผู้กลายเป็นเอกบุรุษพลิกฟื้นพระพุทธศาสนาในประเทศไทยให้มั่นคง แข็งแรงมาจนถึงทุกวันนี้ พระครูวิเวกพุทธกิจ หลวงปู่เสากันตสีโล ได้ดำรงตำแหน่งอยู่ในสมณเพศด้วยความบริสุทธิ์งดงาม ตลอดชั่วชีวิตและท่านได้มรณภาพอย่างสงบ ในอิริยาบถขณะกราบครั้งที่สาม ในอุโบสถวัดอมตยาราม อำเภอวันไวยากร จังหวัดนครจำปาสัก ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของแขวงจำปาสัก ประเทศลาว เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สิริอายุรวมได้ แปดสิบสอง ปี สาม เดือน หนึ่ง วัน คณะศิษย์ได้เชิญศพท่านกลับมาณวัดบุรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี และได้กระทำฌาปนกิจเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย แปดสิบหก ลักษณะของท่านมีความสง่าผ่าเผย น่าเคารพเลื่อมใส มองเห็นท่านแล้วเย็นตาไปหลายวัน ประชาชน พระเณร เคารพเลื่อมใสท่านมาก ท่านมีลูกศิษย์มากมายเหมือนท่านพระอาจารย์มั่น ท่านพระอาจารย์เสาอบรมสั่งสอนศิษยานุศิษย์ โดยประพฤติปฏิบัติธรรมให้ดูเป็นเยี่ยงอย่าง ข้อวัดปฏิบัติของท่านคือคำสอนที่ดีที่สุด โดยเฉพาะรักษาพระวินัย อย่างเคร่งครัด มีความเป็นอยู่สมถะสันโดษเรียบง่าย ไม่ชอบหมู่มาก เดินธุดงค์จาริก แสวงหาที่วิเวกบำเพ็ญภาวนาตามป่าเขา พระอาจารย์ที่เป็นศิษย์ของพระอาจารย์เสามีจำนวนมาก แต่ไม่เปิดเผยเท่าที่ควร มีท่านพระอาจารย์มั่นศิษย์เอกของท่าน ระยะหลังต่อมาได้ปรากฏประวัติและธรรมะของท่าน ซึ่งแต่เดิมท่านก็ไม่ปรากฏองค์ท่านเช่นเดียวกัน กับพระอาจารย์เสา ศิษย์เหล่านั้นให้ความเคารพนับถือท่านเป็นอย่างมากด้วยคุณธรรม เสมือนท่านเป็นพระปรมาจารย์ใหญ่สายพระกรรมฐาน ที่พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตให้ความเคารพสูงสุด ตอนที่หก ธุดงค์แสวงหาธรรมะต่อไปในประเทศพม่า ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ความไม่หยุดยั้ง มุ่งหวังหาความจริงเพื่อจะต่อสู้กับกิเลสโดยทุกทางของพระอาจารย์มั่น เป็นไปอย่างไม่คอยเวลา แม้จะต้องใช้เวลาปีแล้วปีเล่าในการมุมานะ แทบว่าจะหมดหนทางอยู่แล้วก็ตาม แท้จริงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา ก็ไม่ได้เสื่อมคลายไปไหนเลย มีแต่การจะหยิบยกขึ้นมาปฏิบัติให้ได้ผลเท่านั้น เพราะท่านพระอาจารย์มั่นท่านได้แสวงหาความจริงที่ไม่มีความวิปริต ท่านเองปฏิบัติ พระอาจารย์พาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งแนะแนวทาง แต่ยังรู้สึกตัวเองว่ายังไม่พบความจริง ยังไม่เป็นที่พอใจ ท่านเล่าให้ผู้บันทึกฟังว่า ซึ่งขณะนั้นพักอยู่ที่บ้านนาศรีนวล ตำบลหนองเฮียน อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ในโอกาสที่ผู้บันทึกกำลังถวายการนวดเป็นประจำ คือในตอนเช้า หลังจากฉันภัตตาหารเสร็จแล้วก็เริ่มนวดถวายไปจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ตอนกลางคืนหลังจากเดินจงกรมแล้ว สองทุ่มเศษถวายนวดถึงห้าทุ่ม หรือกว่านั้นโอกาสที่เล่าถึงการไปธุดงค์ที่ประเทศพม่าครั้งนี้ ผู้บันทึกสนใจเป็นพิเศษว่าเราจะมีโอกาสไปสักครั้งบ้าง จึงทำให้ผู้บันทึกพยายามจดจำการเล่าของท่าน ซึ่งท่านเองอาจจะรู้ใจของผู้บันทึกมีความสนใจและตั้งใจ ท่านจึงเล่าให้ฟังโดยละเอียดถี่ถ้วน ใช้เวลาหลายวัน และผู้บันทึกเองก็พยายามซักถามท่านอยู่เสมอ จึงทำให้เกิดรสชาติขึ้นมา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ท่านได้พบเพื่อนสหธรรมิกอีกหนึ่งรูป และมีชื่อว่ามั่น เหมือนกันกับชื่อของท่าน แต่ปัจจุบันท่านรูปนั้นยังมีชีวิตอยู่ โดยเป็นเจ้าอาวาสวัดประทุมวนาราม ปทุมวัน กรุงเทพมหานคร มีสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ คือพระเทพมงคลปัญญาจารย์ ท่านพระอาจารย์มั่นกับท่านเจ้าคุณเทพมงคลปัญญาจารย์ ได้ปรึกษาหารือกันว่า เราจะถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธศาสนา เดินธุดงค์แสวงหาที่วิเวก เมื่อตกลงสละชีวิตร่วมกันแล้ว ก็ออกเดินทางต่อไปโดยไม่มีจุดหมาย ไม่ว่าสถานที่นั้นจะเป็นประเทศอะไร จะต้องมีหนังสือเดินทางข้ามแดนหรือไม่ก็ตาม เพราะถือว่าการอยู่ป่าเป็นสำคัญ เห็นที่ไหนเหมาะดี ก็อยู่ทำความเพียรไป แต่พอเกิดความเคยชิน ก็เดินทางต่อไปอีก เมื่อท่านทั้งสองเดินทางข้ามภูเขาไปแต่ละลูกละลูกนั้น เป็นภูเขาสูงชัน น่ากลัวทั้งสิ้น ขณะที่ไปพบแต่พวกชาวเขา พูดกันไม่รู้เรื่อง ท่านเล่าว่า ดีมากที่ไม่รู้ภาษากัน มีแต่เพียงว่าเขาให้อาหารแก่เราพอประทังชีวิตก็พอแล้ว ในขณะที่ท่านทั้งสองกำลังเดินทางข้ามภูเขา ลูกแล้วลูกเล่า ก็ถึงเมืองหาง เขตพม่า พวกชาวบ้านเป็นไทยใหญ่ ส่วนมากพวกเขาพอรู้ภาษาไทยบ้างเล็กน้อย พวกชาวบ้านเห็นเข้า แล้วก็เกิดความเลื่อมใส นิมนต์ให้ท่านพักอยู่ ท่านก็พักชั่วคราวตามที่ท่านสังเกตดู พวกเขาเป็นคนที่มีศีลธรรมดี เวลาเขาขายของกันนั้น เจ้าของร้านบางทีก็ไม่อยู่เฝ้าหน้าร้าน เขาเขียนราคาติดสิ่งของไว้เสร็จ คนซื้อไม่เห็นเจ้าของร้าน ก็เอาเงินวางไว้ให้ แล้วหยิบเอาของนั้นไปตามราคา การลักการขโมยไม่มี ผู้คนมีรูปร่างหน้าตาสะอาด ท่านรำพึงว่าธรรมะอะไรหนอ ที่ทำให้พวกเขาเหล่านี้มีศีลธรรมอันดีงาม น่าแปลกใจจริง เพื่อการแสวงหาเฉพาะธรรมะเท่านั้น ท่านทั้งสองจึงไม่พยายามที่จะสอนใคร และหาความสนิทสนมกับใครๆ เพราะต้องการปฏิบัติมากกว่า อันแดนพม่ากับแดนไทยนี้ ท่านเล่าว่ามันกีดกันด้วยภูเขาลูกใหญ่จริงๆ ไม่เหมือนทางภาคอีสานของไทย ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วภูเขาลูกเล็กๆทั้งนั้น เสือ ช้าง งูจงอาง หมี วัวกระทิง ท่านพระอาจารย์ไม่พบบ้างหรือ ผู้บันทึกถาม ท่านตอบว่าไม่ต้องพูดถึงหรอก ตลอดระยะทางก็มีแต่เฉพาะพวกมันทั้งนั้น ก็เข้าไปป่าทึบซึ่งเป็นเขตของมัน แม้พวกเราจะจำวัดในป่ากันสองรูป ก็ไม่อยู่ใกล้กัน เสียงช้างและเสือน่ะเหรอ อ๋อ ชินต่อพวกมันเสียแล้ว แม้แต่จะเดินสวนทางผ่านกันไป ก็ทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ การเดินทางของเราทั้งสอง คราวนี้ไม่ได้มีการสนทนาธรรมเท่าใด เพราะต่างเอาความเพียรเป็นสำคัญ เมื่อจะพึงรับความสงบเย็นใจ ก็ถือว่าใช้ได้บางครั้ง เดินไปเหนื่อย หยุด หยุดทำไม นั่งสมาธิ ถ้าไม่พบบ้านเรือนเลย ก็ต้องอดอาหาร ก็เทวดาไม่ใส่บาตรหรือครับ ผู้บันทึกย้อนถาม เทวดาก็คือคนบุญ เห็นมีแต่ต้นไม้จะมีเทวดาที่ไหนมาใส่บาตร เราทั้งสองอดอาหารโดยการเดินทางบางครั้งนานถึงสามวัน เพราะไม่มีบ้านคน ดื่มเฉพาะน้ำ แต่ไม่ได้กระทบกระเทือนจิตใจของเราแต่อย่างใดเลย มันเป็นความพอใจ จึงไม่เห็นจะเป็นการหนักใจอะไร เข็มทิศก็ไม่มีการเดินทางมิหลงแย่หรือครับ ผู้บันทึกซักถาม ถามชาวบ้านเขาไปเรื่อยๆ ไปถูกบ้างผิดบ้างตามเรื่อง ส่วนการผจญกับสัตว์ป่านะหรือ ก็ไม่เห็นเป็นสิ่งอัศจรรย์อะไร วิริยัง ชื่อผู้บันทึก นายพรานผ่า พาพวกเขาผ่าดงพงผี พบงูฆ่างู พบเสือฆ่าเสือ พบช้างฆ่าช้าง นอนกลางดงกลางป่าไม่เห็นเขาจะกลัวอะไร พวกพรานทั้งหลายซึ่งเป็นนักล่าสัตว์ เขาผจญกับพวกสัตว์ร้ายมากกว่าเรา เราไม่จำเป็นจะต้องถือว่าการเผชิญกับพวกสัตว์ร้ายเป็นเรื่องสำคัญ เราถือว่าการปฏิบัติที่เรากำลังจะต่อสู้กับกิเลสภายในนี่แหละ สำคัญกว่าการเดินทาง อย่างทุรกันดารและยาวไกลคราวนี้ ก็ทำให้เกิดผลทางใจแก่เราไม่น้อยเลย เป็นเหตุให้เกิดความกล้าหาญในทางใจขึ้นมาอีก ท่านก็พยายามหาอาจารย์ผู้สอนกรรมฐานหลายต่อหลายท่าน ตามทางที่ไปจนถึงพระธาตุชเวดากอง ซึ่งใช้เวลาทั้งหมดแปดเดือน แต่ยังไม่ได้ผลเป็นที่พอใจ และก็ไม่ผิดอะไรกับที่ไปประเทศลาว จึงทำให้ท่านคิดจะกลับประเทศไทยต่อไปอีก ตามข่าวเล่าลือว่าพระอาจารย์ที่ประเทศพม่านี้เก่งในทางการสอนและปฏิบัติกรรมฐานมาก ท่านได้เสาะแสวงหา ตั้งปัญหาถามทุกอย่าง คำตอบยังไม่เป็นที่พอใจ เพราะกับเหมือนที่เราทำอยู่เดี๋ยวนี้มิได้ยิ่งขึ้นไป แม้เราจะถามให้สูงขึ้น ซึ่งอรรถปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติทางใจ แต่เราก็ไม่มีปัญญา เรามีความรู้เท่าไรก็ถามเขาเท่านั้น มิใช่ถามเพื่อการลองภูมิเหมือนกับคนทั้งหลายที่อวดดี ถามเพื่อจะแก้ตัวเอง เมื่อไม่มีความรู้ที่จะถาม ถามก็แค่ที่เรามีอยู่ มันก็จนใจ และก็ไม่เห็นค่ามีประโยชน์อะไรที่จะอยู่ต่อไป ถ้าหากว่าเราพึงได้รับความรู้ก้าวหน้าต่อไปอีก เราก็จะเห็นว่าไม่ห่วงอะไรข้างหลังเลย เพราะไม่เห็นมีอะไรจะให้ห่วง ดังนั้นเราทั้งสองจึงตัดสินใจกับปีนี้ กลับโดยการเดินไม่ทันเสียแล้ว จึงต้องจำพรรษาอยู่ที่บนเขาแห่งหนึ่งในเขตเมือง มะละแมง เป็นเพียงสำนักสงฆ์ มีพระอยู่องค์เดียว เมื่ออาศัยอยู่นั้น มีกุฏิที่กำบังแดดฝนถูกต้องตามพระวินัย นิยมเร่งความเพียรไปตามที่จะพอจำได้ นับเป็นการเดินทางผจญภัยและหยุดจำพรรษาพักผ่อน ทั้งสองก็ปรึกษากันว่า ออกพรรษาแล้วจะเข้าไปประเทศไทยที่ไหนดี แต่ท่านมั่นบอกว่าพอแล้ว ผมจะกลับเข้ากรุงเทพ ส่วนพระอาจารย์มั่นเห็นว่าการปล่อยให้ท่านมั่นกลับเข้ากรุงเทพ รูปเดียวคงไม่ดีแน่ ท่านจึงไปส่งและพักแรมอยู่ที่วัดสระประทุมด้วยกันครั้งนั้นพอดีมีคนเยอรมันสองคน มีศรัทธาเลื่อมใสท่านมั่น ช่วยสร้างกุฏิถวาย และรู้จักคุ้นเคยกับพระอาจารย์มั่น ซึ่งท่านเล่าว่า ชาวเยอรมันที่มีนิสัยดี รู้จักบุญบาปมาทำบุญในประเทศไทย เท่ากับเป็นเทวดาตั้งแต่ยังไม่ตายทีเดียว อ้าว ก็ฝรั่งชาติอื่นเล่าครับ ผู้บันทึกถาม ก็เรายังไม่เคยเห็นเขาทำบุญเลย เราก็เลยไม่ต้องพูดถึงเขา ตอนที่เจ็ด พบถ้ำผาบิ้ง หลังจากนั้นท่านพระอาจารย์มั่นก็ธุดงค์รูปเดียว ข่าวนี้ไม่มีใครเป็นเพื่อน แล้วตรงไปยังจังหวัดเลย เพราะจังหวัดเลยมีภูมิลำเนาเป็นป่าใหญ่ มีภูเขาและถ้ำใหญ่มาก ตามปกติถ้ำใหญ่ๆท่านไม่ค่อยจะชอบ ท่านชอบถ้ำเล็กๆ มีภูเขาไม่ค่อยสูงนัก พอขึ้นลงได้สบาย จึงจะอยู่ได้นาน ท่านจึงค้นพบถ้ำหนึ่ง ชื่อ ถ้ำผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ณ ที่ถ้ำผาบิ้งนี้ ต้องนับว่าเป็นสถานที่สัปปายะแก่ผู้บำเพ็ญความเพียรอย่างยิ่ง ซึ่งในขณะที่บันทึกนี้ พระอาจารย์หลุยซึ่งเป็นศิษย์คนสำคัญของท่านพระอาจารย์มั่นรูปหนึ่ง ได้อาศัยอยู่และกำลังพัฒนาให้เป็นที่เหมาะสมสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าว่า ในครั้งแรกของการมาที่ถ้ำนี้ หลังจากตรากตรำมาจากประเทศพม่าแล้ว ก็รู้สึกว่าได้รับความสงบมากพอสมควร การอยู่ที่ถ้ำผาบิ้งเพียงรูปเดียว จึงเป็นการทำความเพียรที่ได้ผลมาก แต่ก็ยังไม่ได้ปัญญาหรือเป็นที่แน่ใจอะไรเลย เพราะท่านพระอาจารย์มั่นท่านเป็นผู้รักความจริง สิ่งปลอมแปลงหรือสิ่งหลอกลวงท่านไม่ชอบ ขณะที่ผู้บันทึกนั่งฟังท่านเล่า ได้ปรารภถึงผู้มีชื่อเสียงโด่งดังครั้งนั้น ว่าการเชื่อมงคลตื่นข่าวนี้ไม่ดีเลย ยิ่งเป็นพระภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนา ทำว่าตนไปอยู่ถ้ำอยู่เขา เพื่อหวังให้ดังแล้วมีคนไปหามาก นั่นคือพาให้เขาหลง ขณะที่ท่านเล่านั้น มีพระอาจารย์รูปหนึ่งที่อยู่เขาค้อมีคนไปหามาก ท่านไม่ฉันข้าวอยู่แต่ในถ้ำ ท่านพระอาจารย์มั่นพูดกับผู้บันทึกว่า พวกเธออย่าทำอย่างนั้น อย่าไปอยู่ถ้ำอยู่เขา ให้คนแห่กันไปหา มั่นบอแมน หมายความว่ามันไม่ถูกต้อง ท่านบอกนักบวชที่อยู่ถ้ำเขา เพียงต้องการวิเวก จะไปเที่ยวป่าประกาศ ไปหาพระในถ้ำให้เอิกเกริกนั้นผิดวิสัย อย่าว่าแต่ใครเลย แม้แต่อาจารย์ของข้าพเจ้าผู้บันทึกเอง ก็ถูกท่านดุเอาตอนที่ท่านพระอาจารย์มั่นอยู่วัดบ้านหนองผือ ท่านเคยพูดว่า กงมา เธอไปอยู่ถ้ำแล้วเที่ยวทำโน่นทำนี่ เขาเล่าลือ มั่นบอแมนหนา ให้อยู่สงบจริงๆจึงจะถูก ซึ่งผู้บันทึกได้ยินมากับหูอย่างนี้ แม้ท่านจะมาอยู่ที่ถ้ำผาบิ้งนี้นาน แต่ท่านก็พยายามหลบหลีกผู้คน ที่จะมาเห็นตัวท่านว่าวิเศษ ดูเอาเถิดแม้แต่กฎของท่าน ท่านเล่าว่าเรายังต้องเอาร่มจีนกางแล้ว เอาผ้ามุ้งมาย้อมหลัก ทำอย่างนี้ต้องการจะไม่ให้มาหาของขลัง เพราะเขาจะได้เข้าใจว่าเราไม่ใช่พระธุดงค์ ท่านพระอาจารย์มั่นพยายามหลบหลีกการมีชื่อเสียงและชุมชนวุ่นวาย ซึ่งตรงกันข้ามกับพระอาจารย์ที่อยู่ถ้ำป่าเขา เพื่อต้องการชื่อเสียงวุ่นวายไป เพราะพระภิกษุผู้อยู่ป่าเป็นธรรมป่า อะไรอะไรทำนองนั้นต้องการอยากจะหาชื่อเสียง ให้กับตัวเองด้วยวิธีต่างๆนานา ส่วนท่านพระอาจารย์มั่นหาเป็นเช่นนั้นไม่ ท่านรักความสงบโดยไม่เห็นแก่หน้าใครเลย ใครจะมารบกวนความสงบของท่านไม่ได้ ดูแต่วันหนึ่งท่านอยู่บ้านนามน เวลาเย็นท่านกำลังเดินจงกรมอยู่ มีคุณโยมนุ่ม ชุวานนท์ คหบดีจังหวัดสกลนคร จะเข้าไปถวายสิ่งของและนมัสการ เดินเข้าไป สามสี่ คนเวลานั้น ท่านยังต้องไล่ตะคอกให้ออกจากวัดไปโดยเร็ว เพราะเวลานี้ต้องการความสงบอย่ามายุ่ง จนคุณโยมต้องวิ่งหนีกลับกันจ้าละวัน ซึ่งผู้บันทึกก็ได้มาเห็นด้วยตาตนเอง นี่แหละจึงเห็นว่าท่านพระอาจารย์มั่นมิต้องการมีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่ต้องการอามิสอันจะนำมาซึ่งทำลายความสงบอันเป็นยอดปรารถนา คุณโยมที่อ้างถึงนี้เป็นคุณโยมที่เคยอุปถากมาตั้งแต่พระอาจารย์เสากันตสีระเถระ ขังยังมีชีวิตอยู่นั้น แทนที่ท่านพระอาจารย์มั่นจะเอาอกเอาใจ แต่ท่านต้องขับไล่ไสส่งไป เพราะมาก่อกวนความสงบ ต่อมาภายหลัง คุณโยมนุ่มก็ได้เข้าใจเรื่องนี้ดี จึงได้มานมัสการในเวลาอันสมควร ณที่ถ้ำผาบึ้งนี้ท่านบอกว่า ยังไม่สามารถจะแก้ความสงสัยของการปฏิบัติได้ จะคิดดำเนินการปฏิบัติอย่างทุรกันดาร แสนที่จะตรากตรำล่ำแล้ว สงบก็ถึงที่สุดแล้ว วิเวกก็ถึงที่สุดแล้ว นั่งสมาธิก็ถึงที่สุดแล้ว เข้าป่าก็ถึงที่สุดแล้ว เข้าถ้ำไหนที่ใดก็ถึงที่สุดแล้ว ในที่สุดของท่านก็เดินทางกลับมายังวัดเลียบจังหวัดอุบลราชธานีอีก เพื่อมาพบกับพระอาจารย์เสา จากนั้นเมื่อท่านพักอยู่ที่วัดเลียบ ท่านก็พยายามทำความเพียรอย่างเต็มกำลัง เพราะวัดเลียบในสมัยนั้นสงบสงัด ไม่พลุกพล่านเหมือนในสมัยปัจจุบันนี้ ขอได้รับความขอบคุณจากช่อง เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม กระผมผู้ดำเนินรายการธีรวัฒน์ภาววิจารณ์ขอบคุณครับ